สวัสดีครับผม มาพ้อกับผมครัวตรอ. มื้อนี้สิป่นปลาค้อใหญ่เลยครับ เดี๋ยว นี่ ต้มหม้อปลาแดกไว้แล้ว กับอีกะปูนะครับ เดี๋ยวเฮาสิตำรวมกันเลย เอามันจากอีกะปูมาใส่ปลา เฮามีทอดปลาส้มพร้อมนะครับ มีลวกผักเยอะแยะเลย เดี๋ยวรอติดตามชมนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตตำก่อน โอเคครับ แกะปูตำเลยครับ มา ตำใส่ปลาค้อนี่แหละ ยังฮ้อนเลย เดี๋ยวตำปูก่อน เดี๋ยวค่อยเอาปลาค้อลง ตัวใหญ่ๆ เลยครับมื้อนี้ ปลาค้อจัดเต็ม โอเค แค่นั้นแหละ
เซฟเลยบ่
ยัง นี่เฮาแกะมันปูด้วยครับ แกะมันปูใส่ แล้วเฮาก็สิตำอีก ไอ้เนื้อไอ้หยังแล้วเฮาตำแล้ว มุ่นแล้ว เดี๋ยวเฮาแกะมันใส่ เพิ่มความมัน เพิ่มความหอมครับ หอมของมันปู ข้าวเหนียวฮ้อนๆ รอชม ดูนะ
ครับ แกะปลา
เนื้อปลา ตัวนั้นจักบาทนะ
100 กว่าบาท
อันนั้นมันเท่าไหร่
โลละ 40 โล 140 กว่าบาท โลขีดหนึ่ง
อันนั้นมันโลขีดหนึ่ง 150 บาท จัดเต็มครับมื้อนี้
เดี๋ยวรอชมนะครับ
เดี๋ยวพอเอาแหลก
ๆ นี่นะครับ เอาลวกแล้วบ่ต้องตำให้แห้งพอ
น้องเอ้ย เบิ่ง ใส่เนื้อปลาค้อลงไปมันสิแข็งนะครับ เนื้อปลาค้อมันสิดูดน้ำ เบิ่งเนื้อปลาค้อของเฮาเต็มถ้วยเลย ตัวนี้ 150 บาท ตัวอย่างใหญ่เลย
โลขีดหนึ่ง
ส่ำแขน มันมีใหญ่กว่านี้ ผมบ่อยากเอามา เอ้า เดี๋ยว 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 ไปใส่ โอ้ย เข้าตา พวงเข้าตา ก็บอกแล้วว่าตำค่อยๆ เดี๋ยวมันจะเข้าตาเจ้า <laughs> มา เดี๋ยว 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 ผู้ช่วยเชฟตำพริก พวงเข้าตาเจ้าของครับ
Sorry, sorry.
ผงชูรส น้ำปลาครับ ตัดลงไปตัดหน่อยหนึ่ง อื้อหือ โหโคตรนัวเลย อื้อหือ
นี่ด้วยวะนี่เอา
เด็ดสุดๆเลยครับ
นี่เอานี่ด้วย
ป๊าดมันปูมันออก อื้อหือ
กินเปลือกปู
เด็ดสุดๆเลย น้ำปลาแดกนัวๆครับ เติมลงไปเลย หน่อยหนึ่ง พอ มันต้องการแข็งๆจักหน่อย โอเค ปิดเลย แซ่บๆนำกันครับ เดี๋ยวรอไปกินที่กระโต๊ะนำกันนะครับ หากินข้าวนำกันครับ เช้านี้ ปลาทูหอมกับปลาส้ม อันนี้ที่เด็ดเลย ป่นปลาค่อ ผักหลายๆเลยครับ ผักจัดเต็มเลย เครื่องผักจัดเต็มเลย ผักสด ผัก อันนี้ส้มผัก กินนำกันครับ ปลาทูหอมแท้ว่ะ หอมมันเค็ม
หอม
พี่ลองมึง
เอา
ทูหอม
กรอบดีเลยใช่ไหม กรอบ
อ้าว พี่เมี่ยงอยู่ไสล่ะ
ไม่อยู่ข้างล่างเนี่ย ไม่มีคนเรียกเลย
เรียกแล้ว
เรื่องไปเรื่อยๆ
31ก็บ่มี
ฮะ
ลอตเตอรี่
จะเอาไอ้ที่มันไม่เหลือ ไอ้ที่คนไม่เอามันจะไม่เอา
ผมไปเบิ่งอยู่เนี่ย 00หลายอยู่เอาไหมล่ะพี่ คนบ่เอา
เนี่ย
00
สองใบ
3
10 เออมันไม่มีแล้วเราก็เอาลงสิ
เฮ้ย ผมเห็น
อ๋อ 31ไม่มีก็เลย30
เออ อืม
อื้อหือ
มันนั่นหมดแล้ว
คิดแบบปลอดใจ
มันเล็กเหรอมันถึงบินได้
ทำไมดอกนี้มันเหมือนเน่าวะ มันโดนน้ำ
อุปทูหอมเสียบ
โอ้โห งานเข้าม่วง
นะครับมาเบิ่งไกลๆ
เดี๋ยว
ป่นปลา ตัวละ ปลาคอตัวละโล เบิ่งใส่กระปูพร้อมนะครับ สมผัก ปลาทูหอม ใส่กับลูกโดด ผักชีครับ เอาคำส่งท้ายครับ ป่นปลาค่อนี่แหละ เบิ่งเนื้อเป็นเส้นเป็นเส้นเลยนะครับ ส้มผัก ผักชีครับ แซ่บอยู่ครับ กินกับผักหลายๆ ผักลวก ผักนี้ เอา ขอบคุณที่ติดตามครับ ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับผม